สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักสิบบนครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักสิบบนสรุปเลข 7 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักสิบบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น หลักสิบบนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 7 สูตรครับ ในแต่ละสูตรนั้น หลักวิธีการคิดการคำนวณก็จะนำเลขรางวัลที่ 1งวดล่าสุดเลขท้าย 2 ตัวล่างเลขท้าย 3 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ เมื่อได้เลขสูตรที่คำนวณได้ครับ ก็จะนับแต้มชนกันทั้ง 7 สูตร เพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดครับ เป็นเลขปักหลัก 10 บนนะครับ มาดูกันนะครับ วิธีการคิดการคำนวณในสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ครับ ให้นำหลักหมื่นรางวัลที่ 1 ครับ บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ หลักหมื่น รางวัลที่ 1 คือ 9 ครับ บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 คือ 7 ครับ เท่ากับ 9 บวก 7 นะครับ ในสูตรที่ 1 ครับหมื่นบวก 10 เท่ากับ 9 บวก 7 ได้เท่ากับ 16 ครับ เอา 6 ตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้ 6 ก็นับลดลงมา 1 แต้มคือ 5 ครับ บวกจากเลข 5 เพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลัก 10 บวกหลัก 10 บนนะครับ หลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ หลัก 10 รางวัลที่ 1 ก็คือ 7 ครับ บวก หลัก 10 รางวัลที่ 1 คือ 7 ครับ บวกตัวเองครับ เท่ากับ 7 บวก 7 นะครับ ในสูตรที่ 2 ครับ 10 บวก 10 บนเท่ากับ 7 บวก 7 7 บวก 7 เท่ากับ 14 ครับ เอา 4 ตัวหลังทำสูตรครับ ได้ 4 ก็เขียนนับลด 1 แต้มคือ 3 ครับ บวกจากเลข 3 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับให้นำหลัก10บนบวกหลัก10ล่างครับหลัก10รางวัลที่1คือ7ครับ บวกหลัก10ล่างคือ4ครับเท่ากับ7บวก4ครับในสูตรที่3ครับ10บนบวก10ล่างเท่ากับ7บวก4 7บวก4ได้เท่ากับ11ครับเอา1ตัวหลังทำสูตรครับได้1ก็นับลดลงมา1แต้มคือ0ครับบวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปได้เลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลัก10บนบวกเลขคงที่คือ5ครับเลขรหัสนะครับ หลัก10บนหลัก10บนก็คือ7ครับบวกเลขรหัสคือเลข5เท่ากับ7บวก5นะครับในสูตรที่4ครับ10บนบวกได้5ครับเท่ากับ7บวก5 7บวก5เท่ากับ12ครับได้12ก็2ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้2ก็นับลดลงมา1แต้มคือ1ครับบวกจากเลข1เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับนี่คือสูตรที่4ครับ ต่อไปสูตรที่5นะครับสูตรที่5ให้นำหลักแสนบวกหลัก10บนครับหลักแสนรางวัลที่1คือ2ครับบวกหลัก10บนคือ7ครับเท่ากับ2บวก7นะครับในสูตรที่5ครับแสนบวก10บนเท่ากับ2บวก7 2บวก7เท่ากับ9ครับได้เลข9นะครับได้เลข9ก็นับลดจาก9มา1แต้มคือ8ครับ แล้วก็บวกจากเลข8เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่5ครับ ต่อไปสูตรที่6ครับให้นำหลักพันบวกหลัก10บนครับหลักพันรางวัลที่1คือ2ครับบวกหลัก10บนคือ7ครับเท่ากับ2บวก7นะครับ ในสูตรที่6ครับพันบวก10บนเท่ากับ2บวก7 2บวก7เท่ากับ9ครับได้เลข9นับลดลงมา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับ สูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลักร้อยนะครับบวกหลัก10บนครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ9ครับบวกหลัก10บนคือ7ครับเท่ากับ9บวก7นะครับในสูตรที่7ครับ100บวก10บนเท่ากับ9บวก7 9บวก7ได้กับ16ครับเอา6ตัวหลังทำสูตรครับได้6ก็นับลดลงมา1แต้มคือ5ครับ บวกจากเลข5เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่7นะครับ เมื่อได้เลขสูตรที่คำนวณทั้ง7สูตรนะครับก็จะนับแต้ม7สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลัก10บนนะครับมานับตั้งแต่เลข1กันเลยนะครับจะชนกี่สูตรครับ นับแต้มตั้งแต่เลข1ครับมาดูนะครับ เลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข1เป็นตัวที่1ชน7สูตรนะครับ เลข1 7สูตรครับเลข1นะครับ เลข1ต่อไปเลข2ครับ นับแต้มเลข2ครับ1สูตร สูตรที่2เลข2ไม่มีครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ไม่มีเลข2ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข3 7สูตรครับเลข3 7สูตรนะครับ 3ชน7สูตรครับต่อไปเลข4ครับมานับแต้มเลข4ครับ เลข4สูตรที่1ไม่มีครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ไม่มีเลข4ข้ามไปนะครับต่อไปเลข5ครับ เลข5 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข5ชน7สูตรนะครับเลข5ครับ7สูตรครับ เลข5ครับ7สูตรครับต่อไปเลข6นะครับ ต่อไปเลข6ครับมานับแต้มเลข6ครับจะชนกี่สูตรครับเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร สูตรที่7เลข6ไม่มีนะครับ5สูตรที่7เลข6มีครับมาดู เลข5เลข6ครับนับแต้มเลข6ใหม่ครับ1สูตรนะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับ เลข6ชน7สูตรนะครับเลข6ครับชน7สูตรครับต่อไปเลข7ครับ นับแต้มเลข7นะครับเลข7ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรสูตรที่5สูตรที่6ไม่มีเลข7นะครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6 8 9 0 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7ครับเมื่อไม่มีเลข7ก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข8ครับ เลข8ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข8ชน7สูตรนะครับเลข8ครับ7สูตรนะครับ ต่อไปเลข9ครับ มานับแต้มเลข9ครับ1สูตร2สูตร สูตรที่3ไม่มีเลข9ครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีเลข9ครับต่อไปเลข0ครับ เลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4ไม่มีเลข0ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มีเลข0ครับ สรุปตัวเลขทั้ง7สูตรชนกันนะครับได้เลขเด่น5ตัวครับ เลขเด่น5ตัวมีเลข1เลข3เลข5เลข6เลข8ครับ1 3 5 6 8เป็นเลขเด่น ปักหลัก10บนครับนี่คือข้อมูลนะครับ ในทั้ง5ตัวนี้ครับในทั้ง5ตัวความน่าจะเป็นนะครับเด่นที่สุดนะครับ เลขเด่นที่สุดความน่าจะเป็นนะครับ ใน5ตัวนี้นะครับ เลขปักหลัก10บน5ตัวสรุปเลขสูตรนะครับ5ตัว เด่น5ตัวนี้ผมเน้นนะครับเน้นไปที่ เลข3ครับดึงเลข3ครับเน้นไปที่เลข3เน้นไปที่เลข8ดึง2ตัวครับ เน้น2ตัว3กับ8ครับเป็นเลขเด่น ปักหลักสิบ บนนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ เลขสูตรทั้งหมด 7 สูตรครับที่ผมได้ คำนวณสรุปหาเลขเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ข้อมูลตัวเลขสูตรเลขเด่นนี้นะครับ เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณนะครับ ที่คำนวณตามสถิติที่เคยเข้าครับ ที่เคยเข้าก็มาลุ้นกันนะครับ จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ สรุปเด่นไว้ที่ 5 ตัวครับ 1 3 5 6 8 ครับ แต่เน้นไป 2 ตัวครับ เน้นเลข 3 กับเลข 8 ครับ พอ 3 กับ 8 เป็นเลขแทนคู่กันอยู่นะครับ เป็นเลขแทนคู่กันอยู่ก็ต้องมาลุ้นกันครับ จะเดินตามสูตรที่คำนวณนี้หรือไม่ครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักสิบ บนครับ สรุปเลข 7 สูตร ชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในงวดต่อๆไปครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ